Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว MORE VISION ทุกท่านด้วยครับผมบอย MORE VISION นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีกหนึ่งครั้งนะครับกับรายการที่ดูดีมีสาระสไตล์บอย MORE VISION นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสิ่งที่เป็น device รุ่นใหม่ล่าสุด Limited Edition นะครับจะเป็นรุ่นอะไรมาดูกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับในยุคปี 2022 นี้นะครับอุปกรณ์หรือ device ต่างๆนะครับก็ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในสื่อโซเชียลนะครับเช่นไมโครโฟนโทรศัพท์ที่มีคุณภาพและดีมากขึ้นการถ่ายภาพที่เป็น 4K เสียงระดับที่ตัดน้อยออกได้เยอะๆนะครับวันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมานำเสนอครับเป็นตัว Limited Edition นะครับนั่นคือรุ่นอะไรรู้ไหมครับรุ่นนี้เลยครับผมนี่ Saramonic ครับ Blink 500 B20 Pro Limited Edition Orange นะครับ ฟังชื่อแล้วก็ยาวอลังการกันเลยทีเดียวครับผมแต่จะบอกว่ามีความสำคัญอย่างไรดีอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไป unboxing ก่อนเลยครับผม และนี่แหละครับคุณผู้ชมนี่คือ Saramonic รุ่น Blink 500 Pro B20 Limited Edition Orange นะครับ เรามาดูรอบกล่องกันเลยนะครับนี่ครับยังใหม่สดๆอยู่เลยครับยังไม่ได้แกะซีลเลยครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่สวยสดงดงามจริงๆกล่องของมันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันครับผม Saramonic รุ่นนี้นะครับจะมีรูปร่างหน้าตาข้างในเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่เราแกะกันเลยนะฮะใหม่ของจริงครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ถือว่าแบบได้มาสดๆร้อนๆนะครับ Unlimited เลยนะครับเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าด้านในเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่แกะออกมาเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชุด โอ้ค่อนข้างหนาแน่นนะฮะ นี่ครับข้างในจะเขียนว่า Saramonic นะครับSaramonic Style Remarkable นะครับ ชุบโห เปิดมาก็อลังการเหมือนกันนะ <laughs> นะครับก็เปิดออกมานะครับจะพบกล่อง1กล่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าในกล่องนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผม เราก็ได้ทำการแกะกล่องไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะครับว่าข้างในนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดออกมาเลยเปิดออกมาดูพร้อมกันครับท่านผู้ชมปุ๊บ อันนี้เป็นเคสนะครับท่านผู้ชมอันนี้ยังมีกล่องของจริงข้างในอีกหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็เปิดออกมาเปิดยังไงดูก่อนนะ อ๋อมันจะมีสวิตช์เปิดตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่กดปุ๊บแล้วก็เปิดออก นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับจะมีสวิตช์เปิดอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะสีส้มสดมากและสวยถูกใจผมมากๆเลยนะฮะอ่ะ ทีนี้นะครับเปิดดูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเจ๋งหรือเปล่าครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
ข้อแรกนะครับเป็นแบบไร้สายนะครับมีสายลาวิเลียแถมมาให้ด้วยนะครับเป็นไมค์2ตัวนะครับถือว่าระยะสัญญาณเนี่ยค่อนข้างดีและการรับเสียงเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับต่อมาข้อที่2ครับระยะความไกลระหว่างตัวรับสัญญาณกับตัวปล่อยสัญญาณนะครับอยู่ห่างกันได้ถึง100 เมตรนะครับถือว่าสัญญาณเนี่ยดีมากๆแล้วก็ชัดคมชัดมากๆเลยครับต่อมาครับข้อที่3นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างน้อย3ครั้งจากกล่องที่เป็น charger ที่มันแถมมานะครับต่อมานะครับข้อที่4ครับคือสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง8ชั่วโมงโหถือว่าเยอะมากๆครับใช้ได้ต่อเนื่องกันทั้งวันทีเดียวนะครับสามารถใช้ได้3ครั้งนะครับส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือสายสำหรับต่อกับ iPhone ต่อกับโทรศัพท์ทั่วไปนะครับส่วนสายที่2ที่แถมมานะครับนั่นคือสายที่ต่อมาจาก DSLR กล้องนะครับหรือ device ต่างๆที่นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือนะครับส่วนสายที่3นะครับและสายที่4นะครับจะเป็นสายสำหรับ charger เป็น USB to Type C นะครับถือว่าให้มาครบองค์ประกอบจริงๆนะครับส่วนสายต่อมานะครับนั่นคือสายไมโครโฟนนะครับเป็นสายยาวๆมาเล็กๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการซ่อนไมค์นะฮะถือว่าครบครันจริงๆนะครับถือว่าเจ๋งและเด็ดมากเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสาธิตวิธีการใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะครับมาเปิดเครื่องดูพร้อมกันว่า display ด้านหน้าเนี่ยนะครับจะมีหน้าตาเป็นยังไงและบอกอะไรบ้างนะครับเปิดมาเลยประมาณ5วินะครับ นี่ฮะจะขึ้นสัญลักษณ์โลโก้แบบนี้ครับเป็น Saramonic นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นไมโครโฟนนะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัว receiver นะครับ เห็นไหมครับหน้าจอนะครับจะบอกเป็นสเกลเสียงแบบนี้นะครับถือว่าเจ๋งมากๆแต่รุ่นเก่านะครับ Saramonic รุ่นเก่านะครับจะไม่มีหน้าตาแบบนี้ถ้าไมค์หรือสายหลุดนะครับเราก็จะไม่รู้เลยแต่อันนี้นะครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับครับท่านผู้ชมและเมื่อเรานำพลาสติกด้านหลังออกแล้วนะครับให้เรานำเอา Saramonic สีส้มเนี่ยกลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าใส่อย่างถูกต้องนะครับจะขึ้นสัญลักษณ์แบตเตอรี่แบบนี้ครับผมตัวกล่องนะครับท่านผู้ชม เป็นตัว charger ด้วยนะครับ เป็น power bank ในตัวนะครับ มีความจุอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ สามารถชาร์จได้แบบนี้ถึง 3 ครั้งนะครับ ต่อ 1 การใช้งานนะฮะ ถือว่า ใช้งานกันทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับ การชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ใช้ได้ทั้งหมด 8 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จแบบนี้ 1 ครั้ง ถือว่าอลังการงานสร้างดีจริงๆครับกับ Saramonic นะครับ รุ่น Limited Edition Blink 500 Pro B20 นะครับ
เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมา test สินค้ากันนะครับว่า Saramonic Blink 500 Pro B20 Limited Edition นะครับ ใช้กับ iPhone 12 Pro Max นะครับ โดยต่อผ่านสาย Lightning นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะเราต่อมาแล้วนะครับ อยู่กลางแจ้งกันเลยทีเดียวร้อนหน่อยนะฮะเรามาดูระยะแรกกันเลยนะครับ ระยะแรกนะครับ อยู่ห่างกันตรงนี้นะครับ ประมาณ 5 เมตรนะครับ เสียงยังเป็นยังไงบ้างนะครับ ระยะต่อมานะครับอ่ะวิ่งต่อไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย ระยะต่อมานะครับอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรนะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับ เสียงยังคมชัดอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยครับ ว่าระยะต่อมานะครับ เป็นระยะที่เท่าไหร่นะครับ ระยะประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ระยะประมาณ 50 เมตรนะครับ เสียงคมชัดอยู่หรือเปล่าครับผม ต่อเลยครับผม เขาบอก 100 เมตรใช่ไหมแล้วก็ไปครับ เส้นทางนี้ครับ เข้าบ้านคุณยายผมอยู่ที่ระยะประมาณ 100 เมตรนะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับ อยู่ที่ระยะประมาณ 100 เมตรนะครับ เสียงยังคมชัดหรือเปล่านะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะครับกับ Saramonic Blink 500 Pro B20 นะครับ Limited Edition อ่ะฮะอ่ะ พูดตรงนี้แล้วอ่ะกลับครับวิ่งกลับเลย เป็นไงกันบ้างครับ เสียงยังคมชัดอยู่หรือเปล่าอ่ะวิ่งไป วิ่งไปนะครับ การรีวิวครั้งนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมเลยนะครับชาว MORE VISION นะครับ ผมบอยทำได้ทุกอย่างครับรีวิวสินค้าทุกอย่างนะครับ วิ่งขนาดนี้แล้วสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ รีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปคุยในสตูดิโอต่อนะครับผม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมกับการรีวิว Saramonic Blink 500 Pro B20 Limited Edition สี Orange นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สำหรับผมนะคะแนน 10 คะแนนเต็มผมให้ 10 คะแนนเลยครับ เก็บรายละเอียดได้ดีเสียงคมชัดนะครับ ไม่แตกไม่แหบ ไม่แหลมจนเกินไป เสียงแทรกก็แทบไม่มีน้อยนี่แทบจะเป็น 0%เลยครับ ผมถือว่าผมชอบมากๆนะครับ ในสมัยนี้นะครับ สื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่าอุปกรณ์หรือ device รวมทั้งโทรศัพท์นะครับตัวไมโครโฟนนะครับที่เป็นอุปกรณ์สำคัญในยุคณปัจจุบันนะฮะอย่างเช่น Saramonic เนี่ยตอนนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Limited ที่เป็นสีส้มนะครับมีหน้าจอ display อย่างนี้เห็นไหมฮะสวยสดงดงามถูกใจมากๆเพราะฉะนั้นคะแนนจะเต็ม 10เนี่ยผมก็ให้เต็ม 10 อยู่แล้วนะครับสีสวยใช้งานดีนะครับไร้สายใช้ได้ถึง 8 ชั่วโมงนะครับแบตหมดแล้วสามารถใช้ได้ถึงชาร์จได้ถึง 3 รอบอะครับแปลว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยคุณใช้ได้เลยทั้งวันเฮ้ยเจ๋งเจ๋งมากครับดีมากๆผมเองก็รู้สึกดีมากๆกับจุดนี้นะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่ติดตามรับชมในช่องนี้นะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน MORE VISION ของเราด้วย วันนี้นะครับก็ใกล้หมดเวลาแล้วอย่าลืมนะครับดูแลตัวเองช่วงโควิดกันด้วย นะฮะใส่แมสใช้เจลล้างมือกันไปที่เรียบร้อยนะครับถือว่าคุณจะได้ปลอดภัยแล้วก็มีชีวิตอยู่นานๆกับคนในครอบครัวและคนที่คุณรักวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมบอย MORE VISION นะครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ